สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุชหานเจต คอมพิวเตอร์ วันนี้จะมา present เรื่องการเชื่อมต่อฐานข้อมูลด้วย ODBC ค่ะ เริ่มเลยนะคะ คลิกไปที่ Start เลือก Control Panel รอสักครู่ แล้วก็เลือก System and Security แล้วก็เลือก Tool เลือก Data Data Source ODBC แล้วก็เลือก User ดี เอ็กซ์ เอ็ม แล้วกด Add แล้วเราก็มาเลือก เอส คิว แอล Server แล้วก็ Finish ต่อมาเราก็จะมาตั้งชื่อ ตั้งชื่อเป็น แล้วก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เป็น local แล้วก็กด Next Next แล้วเราก็มาเลือก ชื่อฐานข้อมูลที่เราจะเลือก แล้วก็กด Next กด Finish แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเค ต่อมา เราก็จะมาเชื่อมต่อฐานข้อมูล เมื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Access โปรแกรม Access ฐานข้อมูลเปล่านะคะ ก็จะไปที่ตั้งชื่อแฟ้ม แล้วก็กดสร้าง พอสร้างเสร็จแล้วก็มาก็จะได้ตารางเปล่าขึ้นมา แล้วก็คลิกที่ข้อมูลภายนอก ข้อมูลภายนอก แล้วก็คลิกเพิ่มเติม ฐานข้อมูล แล้วก็เลือกเชื่อมโยงไปยังแหล่งข้อมูลโดยการสร้างตารางที่เชื่อมโยง คลิกแล้วก็ตกลง แล้วเราก็คลิกที่ Need Data Source คลิกที่ตั้งชื่อไว้ ชื่อ ตั้งชื่อไว้แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็เลือกตารางที่เราจะเชื่อมเชื่อมต่อ รอสักครู่ก่อน แล้วเราก็ เลือกตารางที่เราจะเชื่อมต่อ แล้วก็กดตกลง เราก็จะได้ตาราง ตารางดีฟตาราง Project Work แล้วก็ตารางต่างๆนะคะ นี่คือนี่คือข้อมูล ที่เราจะกรอกนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสร้างฟอร์ม ให้กับตารางดีฟคลิกที่สร้าง คลิกที่สร้างนะคะ แล้วก็กดฟอร์ม ฟอร์มเปล่า แล้วก็คลิกที่ div ตาราง div แล้วก็คลิกที่ ดึงขึ้น นี่คือตารางของ div นะคะ หากเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือ ขนาดตัวหนังสือเป็นสิบสี่ เติมสี เสร็จนะคะ แล้วก็มาเซฟ แล้วก็ตกลง เราก็จะได้ ฟอร์ม ต่อมาเราก็จะมาสร้างรายงานของดีนะคะ ไปที่ สร้าง แล้วก็รายงานเปล่า ไปที่ดี นี่คือข้อมูลของดีนะคะ เราก็จะมาจัด เปลี่ยนตัวหนังสือ เป็นสิบหก ใส่สีนะคะ แล้วเราก็กด save ก็ตกลง หากเราจะจะสร้างข้อมูลของสร้างฟอร์มแล้วก็รายงานแบบ Div เราก็จะสร้างได้นะคะ พวกพวก Project Work นี่ก็สร้างได้ งั้นขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ